กลับมาในช่วงที่สามครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับเราจะมาไขข้อข้องใจครับตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับกับนายแพทย์จักรพงศ์ ไพบูลย์ครับคุณหมอตั้มครับมาในช่วงนี้ครับไปที่คำถามแรกเลยครับคุณหมอครับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามว่านะฮะไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะฮะเขาบอกผมเป็นคนอ้วนครับหนักเก้าสิบกว่าโลแล้วเนี่ยนะครับชอบทานอาหารประเภทมันๆเนื้อติดมันหมูติดมันอยากทราบว่าจะเกี่ยวกับการเป็นโรคมะเร็งปอดหรือเปล่าครับ
ครับครับ ครับ ไม่น่าจะเกี่ยวฮะ
ครับ
ฮะไม่เกี่ยวฮะ
ไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหมคุณหมอ
ฮะเป็นโรคอื่น
แต่ถ้ากินมันๆแบบนี้แล้วสูบบุหรี่
บุหรี่เกี่ยวอยู่แล้วฮะแต่อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวอันนี้เป็นโรคอื่น
ฮะ ครับ
ฮะ
คุณหมอครับคำถามข้อต่อไปนะครับคุณพ่อผมสูบบุหรี่ในบ้านครับผมอยากให้คุณพ่อเลิกบุหรี่หรืออย่างน้อยไม่สูบต่อหน้าผมกับน้องๆผมจะบอกพ่ออย่างไรดีครับขอโทษนะครับถ้าคำถามไม่เกี่ยวกัน
เขียนบอกพ่อ
ครับ
คุณพ่อครับผมและน้องอยากให้พ่อเลิกบุหรี่ครับ
ครับ
เขียนไว้บนโต๊ะให้พ่อเห็น
อืม
ตอนที่พ่อดูเนี่ยให้ออกไปห่างๆที่สุด
ครับอาจจะโดนได้นะฮะ
อาจจะโดนได้ให้ออกไปห่างๆสักวันสองวันได้ยิ่งดีเช่นคุณจะไปต่างจังหวัดวันสองวันระหว่างเขียนที่โต๊ะ
เขียนไว้ก่อนเลย
ใช่เพราะว่าคุณพ่ออาจจะนึกทำร้ายคุณอยากจะเตะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นสักวันสองวันแล้วอารมณ์เย็นขึ้น
<laughs> ครับ
ฮะ
คุณหมอครับตอนนี้เนี่ยเขามีเขาเรียกว่ามีวิวัฒนาการในเรื่องของการสูบบุหรี่หรือว่าเขาบอกการที่อยากจะเลิกบุหรี่เนี่ยนะครับเขาบอกมันมีบุหรี่เขาเรียกบุหรี่ไฟฟ้า
ฮะฮะ มันเป็นยังไงฮะ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยฮะจะเป็นเป็นลักษณะคล้ายๆกับบุหรี่นะครับ
ฮะฮะ
แล้วก็คุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยเห็นตามอินเทอร์เน็ตตามเว็บไซต์ต่างๆมีเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเป็นนิโคติน
ฮะฮะ ฮะฮะ
นิโคตินเนี่ยจะมีหลายกลิ่นหลายหลายกลิ่นเนี่ยนะครับ
อ๋อฮะฮะ
ใช้ในการหยดลงไป
ฮะเข้าใจแล้ว
แล้วก็ใช้สูบโดยที่มันจะไม่เกิดเขม่า
อ๋อฮะก็จะลดมะเร็งจากเขม่า
ครับ
แต่ว่าไม่ลดมะเร็งจากนิโคติน
อืม
ซึ่งความจริงในสารก่อมะเร็งของบุหรี่สารหลักคือนิโคติน
อืม
ดังนั้นก็เลยช่วยได้ไม่มากนักแต่ก็น่าจะดีกว่าแต่แพงกว่ามั้งฮะ
ครับ ครับ
สู้เลิกเลยดีกว่า
ครับ
ฮะ
อย่างนั้น
ก็ไปซื้อหมากฝรั่งซื้อขนมขบเคี้ยวอะไรมากินเล่นยอมกินให้อ้วนไปสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ดีกว่าเลิกบุหรี่และเลิกบุหรี่ได้ยังคุ้ม
ครับเพราะส่วนใหญ่เขาบอกคนที่เลิกบุหรี่แล้วเนี่ยจะต้องจะอ้วนขึ้น
ฮะ เพราะว่ามันชดเชยด้วยการกินไงฮะไม่รู้ทำไงปากมันว่าง
อืม ครับ
เปรี้ยวปากก็หานู่นหานี่กินก็เลยอ้วน
ครับ
ถ้าเรากินของที่ไม่อ้วน
ครับ
เช่นอมหมากฝรั่งเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวคายๆก็อาจจะช่วยได้
ครับคุณหมอพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าบางคนเนี่ยติดบุหรี่ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะติดแต่เพราะว่าความเคยชิน
ความจริงติดบุหรี่เพราะว่าบุหรี่มีความสุขของบุหรี่
อืมยังไงครับคุณหมอ
ต้องไปถามคนสูบสิฮะจะเห็นว่ามันคลายเครียดมันปลอดโปร่งบางคนคิดออกการงานคิดได้บางคน
ครับ
ไม่คิดบุหรี่เขียนกลอนไม่ออกคิดแล้วเขียนออกเขียนบทการ์ตูนเขียนบทประพันธ์
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นบุหรี่กับเหล้าเนี่ยมีความสุขของบุหรี่กับมีความสุขของเหล้าอันยิ่งใหญ่
อืม ครับ
เป็นความสุขอันยิ่งใหญ่เพียงแต่ความสุขนี้มันได้มาด้วยการทำลายตัวเอง
ครับ ครับ อย่างที่อย่างที่คุณหมอ
เท่านั้นเองบังเอิญโชคร้ายไปเลือกความสุขชนิดนี้เท่านั้นเอง
ครับ อย่างที่คุณหมอเคยบอกว่า คือจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ แต่ก็ต้องยอมรับผล
ผลกรรมแห่งอันนั้น
อืม
บังเอิญเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่แต่มันมีข้อเสียที่มหันต์
อืม
ถ้าเราเลือกความสุขอันอื่น อาจจะได้ยิ่งใหญ่เหมือนเหมือนกันแต่บังเอิญไม่มีข้อเสีย
ครับ
เราก็จะโชคดีไป
ครับ อืม ครับ
คนเราเนี่ยต้องการความสุขไม่ผิดที่จะมีความสุข
ครับ
เพียงแต่ว่าใครจะเลือกความสุขได้อันไหนที่ไม่มีผลร้ายตามมา
ครับ ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ ที่สำคัญความสุขจากการสูบบุหรี่เนี่ย ตัวเองไม่ได้รับโทษอย่างเดียว แต่คนรอบข้างก็รับไปด้วย
ใช่ฮะ แล้วมันเป็นสาเหตุของไฟไหม้ที่สุดเลย
คุณหมอ ผมได้ยินคำว่า
มันเป็นสาเหตุของไฟไหม้มากเลย เพราะว่ามันต้องมีการทิ้ง
ครับ ครับ
ขี้เกียจบุหรี่ลงไปในขยะ บางทีลมพัดอีกทีเนี่ย หรือสักพักหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันยังเป็นควันลอยคือบุหรี่ควันนะ
ครับ
เจอลมแรงๆอีกครึ่งชั่วโมงมันก็เป็นไฟขึ้นมาได้แล้วฮะ มันเป็นสาเหตุของไฟไหม้ป่า
อืม ครับ
ในประเทศไทยเลยฮะ
ครับ
จากเศษบุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุหลักของไฟไหม้ป่าเลย
ครับ
ฮะ
คุณหมอผมเคยได้ยินคำว่าบุหรี่มือสอง
เป็นยังไงฮะ
บุหรี่มือสอง คือคนที่ไม่ได้สูบเนี่ย แต่อยู่บ้านเดียวกันกับคนสูบ
อ๋อใช่ฮะ เพราะได้ควันควันควันบุหรี่ทำให้ไปเกิดก่อมะเร็ง
ครับ หรืออย่างบางคนคุณหมอผมเคยเจออยู่ในกรณีหนึ่งเคยอ่านในเว็บไซต์นะครับ เขาบอกคุณพ่อเนี่ยเป็นคุณพ่อมือใหม่ แต่คุณพ่อเนี่ยสูบบุหรี่อยู่แล้ว คราวนี้พอ
ฮะ
พอไปสูบบุหรี่แต่ไปสูบนอกบ้านเนี่ยนะครับ
ฮะ
สูบเสร็จกลับมาอุ้มลูก ปรากฏว่าลูกของตัวเองเนี่ยที่ ที่ยังเป็นเด็ก เด็กเล็กๆเนี่ยฮะ
ฮะ
เป็น เอ่อ ปอดอักเสบ
ฮะ
มันเกี่ยวกันไหมครับคุณหมอ
เราก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหมในคนคนนั้น
ครับ
มันอาจจะเป็นว่า ตัวมีกลิ่นควัน
อืม
มีเขม่าอยู่ ลูกก็เหม็นแพ้ควันบุหรี่
ครับ
แพ้ขี้ผงบุหรี่
ครับ
หรืออะไรก็ได้ เราไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมฮะ
อืม อ๋อ แต่นั่นแปลว่าถ้าได้กลิ่นก็ตาม หรือได้สูบก็ตาม มีปัญหาตามมาหมด
ปกติแล้วเนี่ยนิโคตินเนี่ยจะเข้าไปได้ทุกๆทาง
ครับ
นะแบบทั้งการสูบเข้าไป การกินเข้าไป การอะไรเข้าไป
ครับครับ
มีปัญหาเหมือนกันหมด
อืม
แต่ถ้าเป็นแค่กลิ่นบุหรี่นิด ก็มีปัญหาได้อะฮะ อย่างที่บอกมันมันมันเป็นสารก่อมะเร็งทั้งหมดฮะ
อืม ครับ เอาละครับ ไปที่คำถามข้อต่อไปดีกว่าครับคุณหมอครับ
ฮะ
ข้อนี้ครับคุณผู้ชมทางบ้านถามว่าผมเดินทางทุกวันครับ บางครั้งต้องเจอกับควันรถ ท่อไอเสียอยู่บ่อยๆ กลัวจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับปอดเหมือนกัน เพราะบางทีเนี่ยเจอในปริมาณมากๆ อย่างเช่นช่วงที่รถติดนะครับ อยากทราบว่าจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างครับ
ความจริงต้องมีผ้าปิดปากและชุบน้ำด้วยฮะ
ครับ
ต้องชุบน้ำด้วยนะฮะ ถึงจะ work
ครับ
ถึงมันจะกรองได้ดีกว่าเดิมเยอะผ้าต้องไม่ใช่เป็นกระดาษใช่ไหมงั้นชุบน้ำเปื่อยเป็นผ้าชุบน้ำในช่วงที่มีควันเยอะ
ครับ ครับ
ถ้าเรากลัวแล้วก็จะเอาทำอย่างนั้น
ครับ อืม
ฮะ
ปกติที่เราใส่หน้ากากที่เป็นผ้าปกติเนี่ยฮะ บางคนที่ขึ้นรถเมล์เนี่ยคุณหมอ
ฮะ
มันจะกรองควันได้แค่ส่วนหนึ่งไหมครับ
ลองดูสิฮะว่าชุบน้ำกับไม่ชุบน้ำมันต่างกันไหม แล้วจะรู้ได้ตัวเองว่าชุบน้ำดีกว่าเยอะ
อืม อืม
ฮะ
ครับ เอาละครับ คำถามข้อต่อไปครับคุณหมอครับ คุณผู้ชมถามว่าผมเป็นคนที่ชอบทานนะฮะ อาหารเพื่อสุขภาพมากครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินหรืออาหารเสริมก็แล้วแต่เนี่ย ผมทานเป็นประจำเลย อยากทราบว่าสารอาหารกลุ่มไหนจะช่วยในเรื่องของมะเร็งปอดได้บ้างครับ เผื่อจะลองหันมาทานดูบ้าง
ความจริงแล้วที่มีงานวิจัยว่า สามารถยับยั้งทำลายเซลล์มะเร็งปอดของคนได้เนี่ยเป็นสมุนไพรมีหลายชนิดเต็มไปหมดเลย
ครับ
และส่วนมากนะฮะบอกใบ้ให้เป็นสมุนไพรที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนี่แหละ
ที่เราหาได้ง่ายๆด้วย
ถูกต้องฮะโดยไม่ต้องไปซื้ออย่างได้เลย
ครับ
มันมีอยู่ในเครื่องเทศบ้าง
ครับ
น้ำชาก็มีค่าได้
ครับ
ขมิ้นกระเทียมผมคิดว่าฆ่าได้หมดเลยนะฮะมันเป็นมะเร็งที่สมุนไพรช่วยฆ่าได้บ้าง
ครับ ครับ
แต่อย่างที่บอกนะฮะเราก็เพียงแค่เป็นความหวังถูกไหมฮะเพราะจริงๆแล้วมะเร็งปอดมันดื้อยาหมดมากมายก็เอาไม่ค่อยอยู่แล้วฮะถ้าเป็นแล้วนะฮะ
ครับ อืม ครับ
พยายามลดปัจจัยเสี่ยงให้มากที่สุดไว้ดีกว่า
ครับ คุณหมออย่างชาอย่างเงี้ยครับ เป็นพวกชาอะไรฮะ ชาเขียว ชาจีน ชา
ความจริงแล้วชาทั้งหลายนะฮะเป็นชา Camellia sinensis เป็นเป็นชื่อชาที่มาจากจีนหมดเลยเพียงแต่ต่างแตกต่างสายพันธุ์ไปประมาณหลายๆสายพันธุ์เป็นพันสายพันธุ์นะฮะ
ครับ ครับ
แต่เนื้อชาใกล้เคียงกันหมดเลย
ครับ
แม้กระทั่งบางทีเป็นชาต้นเดียวกันแต่ทำเป็นลักษณะแตกต่างกันก็จะมีชื่อต่างกัน
ครับ
เช่นเป็นชาอูหลงบ้างเป็นชาดำชาอะไรบ้างความจริงต้นชาเดียวกัน
อืม อืม ครับ
ตากแบบหนึ่งกลายเป็นชาอีกแบบหนึ่ง
อา
ผึ่งอีกแบบหนึ่งกลายเป็นชาอีกแบบหนึ่งมาจากต้นไม้ต้นเดียวกันยังได้เลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาของตัวชาของเขาเนี่ยก็จะมีสารสกัดของชาที่คล้ายคลึงกันหมดเลยทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นชาจีนญี่ปุ่นชาบราซิลชาอังกฤษ
ครับ ครับ ครับ
สารในตัวชาที่ทำลายเซลล์มะเร็งเป็นสารเดียวกันหมดเลยฮะ
ครับคุณหมองี้ถ้าทาน
ฮะ
เขาบอกพอได้ยินงี้ปั๊บ เอ๊ะ ไปทานชาเยอะๆอย่างงี้ มันมีสารที่ทำคาเฟอีนอย่างเงี้ยคุณหมอ
ใช่ฮะชาก็จะมีข้อเสียของชาเช่นว่ามีคาเฟอีน
ครับ
แล้วก็แล้วก็มีสารแทนนินทำให้ท้องผูกในบางคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็ต้องไปศึกษาเลือกความคุ้มค่าเอา
อืมถ้าไม่
ฮะ
ถ้าบอกว่า เอ๊ะ กังวลเรื่องของคาเฟอีนท้องผูก ก็ลองไปทานอย่างอื่นที่อยู่ในเครื่องเทศที่คุณหมอบอก
มีขมิ้นชันกระเทียมเนี่ยมีอยู่แล้วฮะ
อืม
พวกซึ่งพวกนี้มีงานวิจัยเยอะด้วยว่ากินประเทศคนไหนมีกินกระเทียมมาก
ครับ ครับ
มะเร็งลดลงเท่านี้ขมิ้นชันมากมีอย่างนี้มีเยอะแยะไปหมดฮะ
ครับ คุณหมองี้ถ้าขมิ้นชันไปหา ไปหาทานอย่างเงี้ยคุณหมอ มันต้องทานเยอะขนาดไหนครับคุณหมอ
ความจริงบางประเทศเขาทานทุกวันเลยนะฮะ
ฮะ
อย่างอินเดียเนี่ยอาหารอินเดียมีขมิ้นชันทั้งนั้นเลย
อ๋อใช่จะเป็นพวกอย่างข้าวหมกข้าวหมกไก่อย่างเงี้ย
เป็นเครื่องเทศ
ก็ขมิ้นเหมือนกัน
ใช่ฮะใช่ฮะเขาทานทุกวันเลยบางประเทศเขาก็ทานทุกวันแต่คนไทยเราทานพริกทุกวัน
อืม อืม พริกช่วยไหมคุณหมอ
แล้ว ไม่ช่วยคนไทยเนี่ยทานส้มตำทุกวัน
อืม
เยอะมาก
ถ้าส้มตำใส่ขมิ้นนะคุณผู้ชมนะ
ส้มตำก็ไม่ช่วยเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นไฟเบอร์มันเป็นกากใยช่วยเรื่องระบาย
ไม่ใช่ ครับ ครับ
บังเอิญไม่ได้ช่วยฆ่าเท่าที่เท่าที่อ่านมานะฮะ
ครับ ครับ เอาละครับ ก็ลองดูนะฮะ เราสามารถเลือกรับประทานอาหารได้
ใช่ฮะแต่ที่มีค่าที่สุดคือเลือกเลิกสารก่อมะเร็งให้ได้
อืม
เท่าที่เราจะทำได้
ครับ
นะฮะครับ
อย่างที่คุณหมอบอกต้องใจแข็งจริงๆ
เท่าเพชรเลยฮะ
ต้องใจแข็งจริง
คนร้อยคนจะมีเพชรสักเท่าไหร่
ต้องใจแข็งจริง แต่ถ้าใจไม่แข็งเนี่ย ใครใจไม่แข็งเนี่ยก็ต้อง ดูแลตัวเองเยอะเหมือนกันนะคุณหมอ
แต่ความเป็นใจแข็งทำได้ทุกคนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่คนจะทำคือเราเอง
อืม ครับ อืม
อ่าคนอื่นมาพูดมากระตุ้นเราไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
เมื่อไหร่เรามีความรังฮึดของเราเองเนี่ยเมื่อนั้นน่ะคนเราเป็นเพชรได้ทุกคน
ครับ
ฮะ
คืออะไรจะหยิบเข้าปากดูก่อนว่ามันเป็นอันตรายกับร่างกายหรือเปล่า
ใช่ฮะ
นะครับคำถามข้อต่อไปครับคุณหมอครับ คุณผู้ชมถามว่าดิฉันมักมีอาการไอเป็นเลือดอยู่บ่อยๆค่ะ แต่เป็นนิดหน่อยแล้วก็หายไป
อืม ฮะ
บางเดือนก็ไม่เป็นเลย แต่บางเดือนเป็นบ่อยมาก
ฮะ
อยากทราบว่าอาการแบบนี้มีส่วนเกี่ยวกับโรคมะเร็งปอดไหมคะ จะได้เตรียมตัวพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ
ตรวจเลยฮะ เอ่อส่วนมากจะเป็นวัณโรคปอด
ครับ
เพราะว่ามันทำให้เป็นเยอะหลายๆเดือนได้โดยที่ไม่ค่อยไม่ค่อยก้าวหน้ามากไม่ทรุดโทรมมาก
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นมะเร็งปอดสองสามเดือนจะเหนื่อยเร็วมากแล้ว
ครับ
อาจจะเป็นวัณโรคปอด แล้วก็บางคนอาจจะเป็นเลือดจากไซเอ่อจากเลือดกำเดาไหลลงไปอาจจะเป็นเส้นเลือดขอดในจมูก
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยควรจะเอ็กซเรย์ปอดแล้วควรจะตรวจจมูกด้วยด้วยหมอหูคอจมูก
ครับ ครับ คุณหมออย่าง
ตรวจเลยนะฮะไม่ละทิ้งเพราะว่าวัณโรคปอดก็ลุกลามเร็วนะฮะ
ครับ ครับ
คือมันไม่ใช่ลุกลามเร็ว มันมันไปได้หลายอวัยวะ
ครับ
มันไม่ได้กินแต่ปอดอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวไปกินไส้เส้อะไรได้หลายอย่าง
ครับ คุณหมออย่างวัณโรคเนี่ยมันสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้
สบายมากเลยฮะโดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านเดียวกัน
ครับ
นอนห้องนอนเดียวกัน
อืม
ไอกันเนี่ยฮะติดมากที่สุด
คือแค่ไอ สมมติผมเป็นวัณโรคผมไอใส่คุณหมอคุณหมอติดเลยไหมฮะ
มักจะไม่จะมักจะต้องเป็นคนบ้านเดียวกันนอน
อืม
ไอกันหลายๆทีหน่อย
อืม
วัณโรคเป็นเชื้อที่ติดได้ช้า
ครับ
แบ่งตัวช้าแต่ว่าดื้อ
ครับ
และดื้อยามากแล้วก็
ครับ
พอติดแล้วกว่าจะรักษานานมากๆอย่างเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเป็นแป๊บเดียวตายเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ยาสองอาทิตย์หายหายแล้ว
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้ยาวันสองวันตาย
อืม
วัณโรคไม่ได้ยาเดือนหนึ่งอาจจะไม่ตาย
ครับ
ทนนะฮะ
ครับ
แต่พอจะกินยาฆ่ามันต้องกินยานานถึงหกเดือนกว่าจะหาย
ครับ
นะฮะแทนที่จะกินแค่สิบวันหกเดือนเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ ครับคือวัณโรคมันสามารถติดต่อกันได้
ฮะ
มะเร็งปอดมันติดต่อกันได้ไหมครับ
มะเร็งปอดติดต่อไม่ได้ ทุกมะเร็งติดต่อไม่ได้
อืม
นี่คือนี่คือข้อดีของมะเร็งนะฮะ
ขึ้น ข้อดีของมะเร็งคือมันไม่ติดต่อกัน
ใช่ นี่คือทำให้ข้อดีนี่คือทำให้มะเร็งเนี่ยมันดีกว่าเอดส์
อืม
เพราะว่าเอดส์เนี่ยมันติดต่อได้คนจึงรังเกียจ
ครับ
แต่มะเร็งคนไม่รังเกียจเพราะว่ามันติดต่อไม่ได้
อืม แต่จริงๆแล้วเอดส์มันก็ไม่ได้ติดต่อทางการหายใจใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ฮะ แต่ว่าเอดส์เนี่ยฮะคนเป็นเอดส์เนี่ยชอบจะเป็นวัณโรคปอดที่ดื้อยา
อืม
และไอ้วัณโรคเนี่ยติดทางหายใจ
ครับ
ดังนั้นการที่เราไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นเอดส์และป่วยงอมแงมไม่ใช่เป็นเรื่องดีเลยเพราะคนเป็นเอดส์เป็นที่ซ่องสุมเชื้อโรคหลายชนิด
ครับ อืม
เพราะว่าเชื้อมันขึ้นกับเขาง่ายภูมิต้านทานเขาต่ำ
อ๋อใช่
ดังนั้นเนี่ยเขาจะเก็บเชื้อโรคที่แย่ๆไว้เยอะ
ครับ
เขาสามารถกระจายเชื้อโรคที่แย่ๆไปให้คนอื่นได้
ครับ
ฮะ
ครับ เอาละครับ นี่ก็เป็น ความรู้ดีๆนะฮะที่
คราวหน้าคราวหน้าต้องพูดเรื่องเอดส์เนาะ
คราวหน้าคราวหน้าต้องพูดเรื่องเอดส์ฮะ
ใช่
น่าสนใจมากๆครับ
ได้ฮะได้ฮะ
คุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นความรู้ดีๆนะครับ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก็ได้ไขข้อข้องใจคุณผู้ชมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับ นายแพทย์จักรพงศ์ ไพบูลย์ขอบพระคุณคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ เราจะกลับมาพูดคุยกันครับ เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีกว่าครับ ช่วงนี้ไปพักกันครู่เดียวครับ